สวัสดีครับผมมีนพีรวิทย์ครับสำหรับเรื่องเสน่หาสตอรี่ซีซั่น3เนี่ยมี 6 เรื่องนะครับผมแต่ว่าของมีนจะเป็นเรื่องย่อยเรื่องหนึ่งชื่อว่าเกมร้ายเกมรักครับรับบทเป็นฟิลครับผมฟิลเนี่ยเป็นดีเจหนุ่ม เปิดแผ่นอยู่ในร้านบาร์แห่งหนึ่งนะฮะแล้วเป็นคนที่ ค่อนข้างหัวอ่อนเชื่อคนง่ายไว้ใจคน ซึ่งค่อนข้างตรงกับ คนอื่นที่ไม่ใช่ผมพอสมควรนะฮะผมมีนก็เลยเลือกรับเรื่องนี้เพราะว่าเราอยากจะลองพลิกบทบาทมาเล่นอะไรที่ดูแบบ ดูน่าเห็นใจดูบ้างนะครับผมถ้าใครได้เห็นจากตัวอย่างจะมีฉากร้องไห้ที่แบบ เราก็หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบ
อกหักซ้ำแล้วซ้ำเล่า
ใช่ ชีวิตจริงใช่ไหม ครับผมต่อดีกว่าครับ
เคยอกหักขนาดนี้ไหมคะ
ไม่เคยเลยเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วพูดจริงอะนะ ไปหักอกเขาเฮ้ย บ้าอะไรโดนแหกแล้วโดนแหกแล้วบอกว่าคนบอกไม่จริง ไม่จริงฉันบอกเลิกเธอตลอด <laughs> เราเล่นก็ไม่เคยแบบว่าไม่เคยมีอารมณ์แซดขนาดในเรื่องเลยนะคือในเรื่องเนี่ยมันแบบ ผมเล่าได้ไหมอะ คือในเรื่องเนี่ยคือว่ามันถูกกระทำจากคนใกล้ตัว มันคือแล้วมันคือเรื่องจริงที่แบบผมอะไปนั่งฟังจากปากของคนที่เป็นฟิลจริงๆอะ คือผมฟังแล้วผมแบบ โหแบบ คุณช่างแบบประเสริฐอะไรเช่นนี้ผมจะประเสริฐได้เท่าคุณไหมอะกับการแบบเพื่อนทำแบบนั้นโอเคเรายอมเพื่อนได้ แฟนเราทำแบบนั้นโอเคเรายอมให้แฟนเราได้เพื่อคนที่เรารักอะไรเงี้ยผมแบบแต่ว่าก็หวังว่าเราก็ศึกษาอย่างเต็มที่เราก็หวังว่าจะถ่ายทอดออกมาได้ตรงกับสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ตรงกับใจคนดูด้วย อย่างที่มินบอกว่ามันคือจากบทนะครับผมที่เรารู้สึกว่า ค่อนข้างท้าทายกับตัวเราพอสมควรอยากลองเล่นดูแล้วก็คือเนื้อหา part มันก็ค่อนข้างรุนแรงแล้วก็ ร่วมสมัยนะเราคิดว่าถ้ามันเกิดอะไรขึ้นแบบเนี้ย อาจจะมีโอกาสเกิดขึ้นได้ในสังคม ทั่วไปเลยจริงๆครับผมก็คือมันก็แรงแต่ว่าแรงกับคนอื่นไงกับเราก็ไม่ได้มีอะไรที่รุนแรงมากเท่าไหร่ก็โอเค สนุกมากสนุกมากเพราะว่า ถ่ายกันแบบดุเดือดแล้วก็กับเพื่อนๆทุกๆคนพี่ๆทุกๆคนที่มาเล่นด้วยกันก็ ค่อนข้างแบบทำงานกันง่ายเร็ววันหนึ่งถ่ายแบบถ่ายได้เยอะแบบวันแรกถ่ายได้มากกว่าที่วางไว้อีกอะไรอย่างเงี้ยคือแบบว่าทุกคนก็แบบเต็มที่มากๆครับผมสนุกดีครับผม คาดหวังกับเรื่องนี้ยังไงฮะก็ จากวันนี้ที่ บวงสรวงกันไปประมาณชั่วโมงกว่านะฮะก็ผมก็ขอพรไปประมาณ38ประโยคนะครับผมคาดหวัง กับทุกเรื่องแหละคือเรื่องนี้เราก็อยากให้เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่จะพลิกบทบาทเราให้ดูให้คนดูเห็นถึงความหลากหลายมากขึ้นปกติก็จะเห็นมีในลุคของแบบ อ่ะเกรี้ยวกราดบ้างโวยวายขี้แบบคิดมากอะไรเงี้ยแต่บทเนี้ยจะเป็นคนที่แบบ ค่อนข้างฉีก character ออกมาอีกเหมือนกันครับผมก็หวังว่าคนดูจะชื่นชอบตัวมีนแล้วก็ชื่นชอบ เรื่องนี้แล้วก็อีก5เรื่องที่เหลือด้วยนะครับก็ฝากด้วยกับเสน่หาสตอรี่ ไม่5เรื่องก็คือถึงว่าในเสน่หาสตอรี่มี5เรื่องแต่ตอนนี้งานมีนเองมีอยู่7 <laughs> มากกว่า5อีกครับผมปีนี้นะต้องไถนาไปอีก7เรื่องนะครับผมก็
ก็คือมีหนี้มีสินอะไร
ไม่มีหนี้มีสินแต่ว่าปัญหาคือ
ขยันแหละเราเป็นคนขยันทำงาน
คือก่อนหน้านี้มันรับมาจากโควิดไงแล้วมันคือตอนแรกเราคุยกันไปแล้วว่าจะรับให้ไม่ชนกัน แต่ว่าพอรับมาแล้วมันแบบมันชนกันไปหมดเลยอ่ะเพราะว่ามันเป็นโควิดอ่ะตอนนี้ก็มีอยู่2เดือนหน้าอีก2 3 4เรื่องแล้วก็มี ที่รอ สามารถเดินทางไปต่างประเทศใดๆได้เดี๋ยวจะมีอีกเรื่องนึงแล้วก็มีที่แพลนไว้ปลายปีอีกเรื่องนึง แล้วมีที่คุยอยู่อะไรคือแบบว่าทุกอย่างมันแบบกองกันไปหมดอ่ะแต่ว่าก็ต้องเข้าใจทุกฝ่ายเหมือนกันว่าคือพอโควิดมันแบบทำให้แบบทุกอย่างมันแบบกระทบ ไปหมด ก็คือบทอื่นๆอ่ะคือเราก็ค่อนข้างเจอแต่บทที่ค่อนข้างแบบ dark หน่อยเป็นคนแบบ ขรึมๆบ้างเครียดๆบ้างโวยวายบ้างอะไรเงี้ย <coughs> แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ย เราแบบเป็นคนที่ค่อนข้างใสประมาณหนึ่งเลยอ่อนต่อโลกประมาณหนึ่งเลยเราก็เลยคิดว่านี่แหละคือความแตกต่างของมันนะ ใช่โปรเจกต์ Supernova 23 นี้แล้วนะฮะวันนี้ที่ผมให้สัมภาษณ์วันที่ 20 อีก 3 วัน ก็ซ้อมกันไปซ้อมใหญ่กันไปแล้ว มีโชว์แบบว่าหลาย part น่าสนใจเหมือนกันถือว่า
ที่แฟนๆยังไม่เคยเห็นว่าโชว์
เฮ้ยมันจะมี look แบบ ช่วงแบบ <coughs> ช่วงท้าย <laughs> กินไอติมแล้วมันแบบช่วงท้ายของซูเปอร์โนวาเนี่ยมีความแบบ โจ๊ะโจ๊ะหน่อยนะอ่ะคือดูฟรีนะทุกคนสามารถไปดูได้ดูฟรีใน AIS Play นะครับผมช่วงท้ายก็จะมีอาจจะเห็น ว่าที่ศิลปินใหม่นักแสดงใหม่ของช่อง32คนเนี่ยแบบในลุคที่แบบว่าอ๋อมาแบบโจ๊ะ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 กันอะไรเงี้ยมีทั้งหล่อมีทั้งเท่มีทั้ง โจ๊ะโจ๊ะอะไรเงี้ยได้ดูกันหลายๆหลายๆรูปแบบ 5 โมงเย็นครับ ทาง AIS Play วันที่ 23 นี้ครับผมแล้วก็ดูย้อนหลังได้ใน AIS Play เหมือนกัน My Bubble Tea เพิ่งจบไปนะครับผมสามารถย้อนดูได้นะครับครบทุก EP เลยในแอปพลิเคชัน Viu นะครับผมแล้วก็ Hook ตอนนี้ก็ครึ่งทางแล้วครับผมทาง Netflix นะครับผมแล้วก็มี เรื่องนี้ครับผมเสน่หาสตอรี่ซีซั่น3นะครับเร็วๆนี้นะครับผมทาง AIS Play ครับผมแล้วก็มี V Live ของมีนนะครับผมที่เป็นงาน Sitcom Fan Meeting นะฮะเดือนหน้าครับผมถึงไหนแล้วเนี่ยแล้วก็บังเอิญรักนะครับต้นเดือนหน้าเหมือนกันนะฮะแล้วก็ยังมีงานที่ตอนนี้กำลังถ่ายทำอยู่อีก 1 2 3 4นั่นแหละฮะเจอกันได้ครับผมก็ฝากติดตามมีนด้วยแล้วกันน่าได้เจอมีนกันไปยาวๆนะครับผม ซูเปอร์โนวา23 นี้
สวัสดีครับ STARUPDATE ผมคิมมอนวดมเขมมนทาจากวง SB5 ครับรับบทเป็นยีนครับใช่ครับ
เรื่องราวของตัวละครตัวนี้เป็นยังไงครับ
ตัวนี้เป็นหนุ่มแบบว่าเรียบร้อยน่ารักครับขัดกับ character คิมนิดนึงนะครับผมแล้วก็เป็นรับบทเป็นตัวละครที่โตขึ้นครับคุณยีนี่เขาเป็นพนักงานบริษัทแล้วก็ได้ เหมือนเข้า มาดามใจนางเอกที่ผิดพลาดผิดพลั้งอะไรอย่างเงี้ยครับผมเป็นคนที่เข้ามาดามใจเขาทำให้ชีวิตเขามีความสุขแต่เรื่องราวจะเป็นยังไงก็ไปสืบเนื่องกันต่อไปในละครเสน่หาสตอรี่ภาค3แล้วกันครับ
แล้วในเรื่องอ่ะ
ฮะ
เราต้องแอบรักเขาเลย
ไม่ได้แอบเลยนะครับผมจีบจริงจัง จีบหนักมากอย่าไปเชื่อไอ้ที่ character ครับผมจีบเขาเลยผมอะ
อันนี้พี่คิมเล่นเป็นตัวเองหรือเปล่าคะ
ไม่ครับ character จะเป็นเรียบร้อยอ่อนหวาน จะเป็นแบบ เหมือนแบบเขาเจอเรื่องราวแบบผู้ชายไม่ดีมาเยอะครับ เราก็เป็นผู้ชายดีๆที่เข้ามาในชีวิตเขาครับผม ใช่
แล้วเหมือนหรือแตกต่างกับตัวเองยังไง
ไม่เหมือนครับเพราะว่าผมมาทะโมนกว่าเยอะครับเวลาผมแสดงผมต้องอั้นความทะโมนตัวเองไว้เยอะเหมือนกันครับผมเราต้องเล่นเป็นโตขึ้นจริงๆแล้วผมอายุโตแล้วนะครับแต่ผมอยู่กับเด็กมากเกินไปครับ ผมก็เลยติ๊งตองครับแต่ว่าผมก็พยายามคีปตัวเองให้โตขึ้นใช่
อ่ะแล้วเราเคยมีประสบการณ์แบบแอบรักใครบ้างไหม
โอ้เยอะครับ คนไม่ค่อยรักผมหรอกผมไม่แอบรักเขาเยอะ ใช่
ไหนอธิบายให้ฟังหน่อยสิคะว่าเคสมันเป็นยังไงนะ เยอะจนคิด
ผมเคยแอบรักแรกผมแอบรักครูสากลครับผม ใช่ตอนประถมครับ <laughs> เนี่ยเป็นไงสุดยอดปะเป็นนักรักตั้งแต่ประถม ตัวร้ายเคยเล่นแล้วครับคนดีก็เคยเล่นแล้ว ผมอยากเล่นละครพีเรียดครับ ใช่ผมอยากทำผมทรงเปียกแล้วก็เล่นแบบว่าข้ารักเองนะข้ารักเองอะไรอย่างเงี้ย
อยากขี่ควายไหม
อยากขี่ควาย <laughs> อยากลองนะแต่ผมถามพี่ๆอย่างถามพี่เต๋าอย่างเงี้ยครับผมพี่เต๋าบอกว่าวิถ่ายกล้องพีเรียดลำบากนะต้องออกไปนอกเมืองแต่ก็อยากลองอยู่ดีครับเพราะว่า คนเราเป็นนักแสดงนะครับผมเราประกอบอาชีพนักแสดงอาชีพไหนก็ว่าบทบาทไหนที่เรายังไม่เคยเราก็อยากลองหมดแหละ อยากเล่นเป็นผีด้วยนะครับอยากลองเป็นผีดู ใช่แล้วก็ อยากลองทุกๆบทบาทแหละครับถ้าเกิดว่าผู้ใหญ่เขาโอเคอย่างเงี้ยให้เรารับได้อย่างเงี้ย บทไหนที่เสนอมาจริงๆเราก็อยากจะรับทุกๆบทบาท เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เล่นบทบาทใหม่เหมือนกันนะครับแต่ว่า ก็ยังคงความเป็นคิมอยู่พอสมควรนะครับก็คาดหวังว่าทุกคนจะชื่นชอบแล้วกันนะครับแล้วก็จะเอ็นดูตัวละครตัวนี้นะครับ ตัวละครที่ชื่อยีนเนี่ยนะครับ อุ้ยคือโซเวรีเนี่ยเป็น target ใหม่ๆ เป็นแบบ target ที่ผู้ใหญ่มากขึ้น target ที่เราไม่เคยเจอปกติเราก็จะเจอแต่สาวๆวัยรุ่นสาววายอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับตอนนี้ก็มีแบบว่ายอด follow ใหม่ๆ ที่เข้ามาเป็นแบบพี่ๆ เป็นผู้ชายก็มีอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ดีใจมาก แล้วก็เรตติ้งละครค่อนข้างสวยงามเลยกับสถานการณ์บ้านเมืองแบบนี้เนี่ย เรตติ้งละครได้ขึ้น4เกือบ5เนี่ยโหโหดมากนะครับผมก็ดีใจแล้วก็ คุณพ่อคุณแม่ที่เป็นแบบเพื่อนๆคุณพ่อคุณแม่ก็ทักมาบอกว่าเจอเราเนี่ยในละครอะไรเงี้ยซึ่งตอนแรกออกไป3ตอนแรกเนี่ยยังไม่ได้มีบทบาทมากเพราะว่าตัวละครเราอยู่กลางๆเรื่องนะครับแต่ว่าก็ยังมีเสียงแบบ feedback มาดีแล้วอะไรเงี้ยก็รอติดตามครับแล้วก็เฝ้ารอตัวเองว่าเมื่อไหร่ตัวเองจะได้เฉิดฉายรับรองว่าเดือดแน่นอนครับเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยเล่นเป็นร้ายทีเดียวใช่ครับ ฝากติดตามแล้วกันครับเสน่หาสตอรี่นะครับผมภาค 3 แล้วนะครับซีซั่น3สินะครับผมแล้วก็เป็นตอนของคิมเนี่ยก็จะเป็นตอนที่ ผมว่ามันมีจริงในชีวิตนะครับเพราะว่าทำมาจากเรื่องจริงนะครับดูเอาไว้แล้วก็เป็นอุทาหรณ์สอนใจแล้วกันให้ทุกคนได้ดูกันแล้วก็ฝากทุกๆผลงานของคิมด้วยครับคิมจะตั้งใจทำงานเต็มที่ให้ทุกคนได้เสพกันนี่มีละครอีกหลายเรื่องให้ทุกคนได้ดูไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับอย่าลืมคิมนะครับเข้าใจไหม สิ้นปีฝาก Gen Y The Series ด้วยนะครับ ใช่ผมเป็นพระเอกนะผมบอกก่อนนะ เห็นเป็นตัวร้ายอยู่ตอนนี้ไงเดี๋ยวเป็นพระเอกแล้วสิ้นปี รอติดตามนะครับ
สวัสดีครับ ชื่อยุ่นนะครับภูสนุวงศาวนิชากรครับรับบทเป็นฮัทครับบทในเรื่องเนี่ยผมก็จะบังเอิญไปเจอกับนาเดียครับซึ่งเป็นนางเอกนะครับกลางเรื่องก็จะไปจีบเขาซึ่งตัวผมเองก็จะไม่รู้เนี่ยว่านาเดียเป็นกระเทย ก็จะดำเนินเรื่องไปก่อนจนถึงปลายเรื่องก็จะรู้ว่านาเดียเป็นกระเทยแล้วก็ ทำใจรับไม่ได้ก็เลยต้องเลิกลากันไปแต่สุดท้ายก็จะมากลับมาเจอนาเดียอีกทีหนึ่งฮะแต่ก็ เหมือนเป็นคนไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วก็ ชวนนาเดียกลับมาคบเป็นแฟนอีกทีหนึ่งแต่นาเดียเขาก็ปฏิเสธผมไปละ ก็ประมาณนี้ครับ มันเป็นความท้าทายครับซึ่งบทนี้ก็ยังไม่เคยเล่นเลยครับซึ่งเป็นบทที่เป็นแฟนกับเพศที่3ใช่ไหมครับมันเกี่ยวเรื่องเพศขึ้นมามันก็ผมว่ามันก็สำคัญอีก ก้าวไปอีกระดับหนึ่งอะไรเงี้ยก็เลยรับบทนี้ครับ <laughs> ก็ค่อนข้างแตกต่างนะครับเพราะว่า ผมอาจจะไม่ได้ รังเกียจถึงขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็เป็นเพื่อนเป็นมิตรอะไรกันได้ปกติแหละครับ จริงๆแล้วสมัยนี้มันก็เป็นเรื่องปกติแล้วใช่ไหมครับมันก็มีความเท่าเทียมเสมอภาคกันหมดแล้วอ่ะ ถ้าใครยัง คิดอย่างนั้นอยู่มันก็คงเป็นความคิดที่ล้าสมัยไปแล้วมั้งครับเนี่ยเพราะตอนนี้มันก็คือเท่าเทียมกันหมดแล้ว ก็ตื่นเต้นแหละครับอย่างเดียวเลยคือตื่นเต้นเพราะว่าเห็นโปสเตอร์แล้วก็มีดารารุ่นใหญ่เนี่ยหลายคนเลยใช่ไหมฮะก็ประกบคู่กับ น้องโอมด้วยแล้วก็ น้องเฟรมด้วยคือน้องเฟรมเนี่ยเคยเจอกันมาก่อนแล้วอันนี้ก็เป็นงานที่2ที่ร่วมกับน้องเฟรมนะครับก็ตื่นเต้นน้อยลงหน่อยไม่ค่อยเกรงเจอกันครั้งแรกกับน้องโอมนะฮะแต่เจอครั้งที่2กับน้องเฟรมผมว่าสนุกอยู่แล้วครับเพราะว่าทุกคนเนี่ยเก่งอยู่แล้วแล้วก็มีประสบการณ์กันมาทั้งหมดแล้วนะครับ ไปเจอกันหน้ากองจริงผมว่าสบายครับผมไหลลื่น ที่ยังไม่เคยเล่นคงเป็นแบบบทบู๊อะไรอย่างเงี้ยฮะยังไม่เคยเล่นผมว่ามันน่าจะเหนื่อยมากเลยเพราะว่าเพื่อนผมเคยเล่นแล้วก็บอกว่าเหนื่อยจริงๆฮะมันใช้ทั้งร่างกายเลยนะแบบต่อยต่อยต่อยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วนอกจากงานแสดงแล้วอยากทำอะไรอีกไหมคะ
อยากเป็นนักปั้นโมเดลครับ ใช่ครับโมเดลใช่ปั้นหุ่นแบบ
ทำไมอ่ะทำไมถึง
เป็นคนชอบศิลปะพวกศิลปกรรมอะไรเงี้ยผมชอบดูหนังใช่ไหมแล้วก็ชอบศิลปกรรมที่มันปั้นออกมาเป็นรูปคนหรือว่ารูปภาพยนตร์นั้นๆอะไรเงี้ยผมหลงไหลในเกี่ยวกับศิลปกรรมแต่เสียดายที่เรียนมาผิด <laughs> ไปเรียนด้านคอมพิวเตอร์มาแทน skill ในการ ทำอะไรเพิ่มหลังจาก ที่อยู่บ้านในช่วงโควิดใช่ไหมฮะก็คงจะเป็น skill การนอนครับ เพราะว่านอนเก่งมากครับ
นานสุดกี่ชั่วโมงเนี่ย
เอาจริงนานสุดในชีวิตผมเนี่ย ประมาณ10 ชั่วโมงครับ10 ชั่วโมง
10 ชั่วโมงนี่นานมากนะ
นานมาก มันง่วงครับผม <laughs> อันนี้นานสุดแล้วผมเพื่อนผมเคย12 ชั่วโมงเนี่ยฮะ ข้ามวันเลย
นี่คือ challenge กับเพื่อนอยู่เหรอ
ไม่ครับผมประมาณนี้โอเคแล้วฮะ
แล้วคุณแม่ไม่ว่าเหรอ
ไม่ว่าครับคุณพ่อคุณแม่สบายครับแต่บ้านผมเนี่ยเป็นคนที่ตื่นเช้าทั้งบ้านเลยฮะจะมีผมเนี่ยแหละที่ตื่นสายที่สุดแล้วฮะ ไงก็ถ้าไม่เจอกันไม่เป็นไรครับมาดูกันในเสน่หาสตอรี่ซีซั่น3นะครับผมว่าแซ่บทุกเรื่อง ขนาดบทผมยังแซ่บเลย <laughs> ไงฝากติดตามด้วยนะครับก็มี YYY นะครับถ่ายเสร็จไปแล้ว on air อยู่นะครับแล้วก็ YY Special เพิ่ง ถ่ายเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะ on air เดือนหน้าครับเดี๋ยวรักนาย My Life แล้วก็ Buddy Butter จะ on air ตามมาเรื่อยๆครับภายในปีนี้ครับ